สองครั้ง หนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง ครึ่งครั้ง ครึ่งครั้งทำยังไงครึ่งครั้ง ตบกับฝ่ามือด้านหนึ่งครึ่งครั้งอ่ะครึ่งครั้งครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเจอกันที่ฐานสวัสดีครับ
ชีวิตแผ่นที่ดีเอาไหนๆก็มาให้คนสวยโห เอาปสี่ก่อนเอาที่นี่ก่อนนี่ปสี่มาก่อน เอานักเรียนมาก่อน ปสี่มาก่อน เอาปสี่รายงานตัว เอาปสี่ทับสิบอ่านะครับ เดี๋ยว เออถึงถึงแล้วไม่ใช่แล้วอ่าเดี๋ยวรอเพลงครับทีมงาน อันนี้ทีมงานเรา จ้างมาจากบริษัท อาร์ เอส อาร์ เอส เอส ชอบสีนั่นสียา
เออ ใน สุดท้ายจะได้ผู้ชนะแล้ว อ้วนขี้โกง ออกนอกเส้น ไอ้อ้วนเสื้อ ไอ้ไอ้เส้นมีแผลเดี๋ยวก่อนเส้นมีแผลเอาไหม ต้องเข้าหาเก้าอี้เด็กๆมา นอกเส้น เออได้แล้วผู้ชนะ ไปรับรางวัลเลยค่ะเสื้อเขียว เขียวชื่ออะไร ชื่อ
ความรู้สึกเนี่ยมันจะสับสนมันจะวนว่าอันไหนข้างซ้ายอันไหนข้างขวา คำถามแรกที่ถามนะครับคำคำถามแรกที่ถามถามว่า ถามว่านะครับ ควันบุหรี่มือสองควันบุหรี่มือสองคืออะไรควันบุหรี่มือสองคืออะไรใครตอบได้ยกมือเลยครับ อ่ะลุกเลยลูก
มีคนขายถูกแล้วก็ ปล่อยมาทำให้คนที่ได้รับอันนั้นอันตรายขึ้น
ควันบุหรี่มือสองคือคนที่เราไม่ได้สูบนะครับ เรานึกถึงรถมือสองเราไม่ได้ใช้ก่อนแต่ว่าคนอื่นใช้ละ ก็เขาเขาสูบเนี่ย บางทีควันมันลอยขึ้นมา แล้วก็มันเลยทำให้เราเกิดอันตรายนะครับ เยี่ยมมากเยี่ยมมากควันบุหรี่มือสองอ่ะพี่เป้ยมีคำถามจะถามน้องไหม อ่ะจะถามอะไรน้องนะครับ เดี๋ยวเมื่อกี้น้องไปดูความรู้มาเรียบร้อยแล้ว
อ่ะพี่อยากถามว่าใครรู้จักยาเสพติดอีกนอกจากเหล้าเบียร์บุหรี่ยาบ้า ใครรู้จักมากกว่านี้สามประเภทอ่ะสามประเภท อ่ะใครรู้อ่ะห้าประเภทมากกว่านี้ห้าประเภท ใครได้ยกมือ อ่ะที่บอกได้สิบใช่ไหมอ่ะใครได้สิบประเภทมากกว่าสิบประเภท สิบประเภทนะสิบประเภท มีหนึ่งสอง อ่ะเอามือลงเอามือลงเดี๋ยวจะให้ยกมือ หนึ่ง สองสามยก พี่ยิ้มใครก่อนเอามาเอามาอีกรอบหนึ่งหนึ่งสองสาม คนนี้มาสิบประเภทนะช่วยกันฟังว่า ซ้ำหรือเปล่าถ้าซ้ำนี่เดี๋ยวคนต่อไป อ่าหนึ่ง
ฝิ่นครับ
ปิดแล้วนะหนึ่งสอง
กัญชาครับ เฮโรอีนครับ ยาเค โคเคน ยาบ้ายาไอซ์ ยายาบ้ายาไอซ์ เจ็ด เอช แอล ดี จี เอช แอล ยาอี ยาเค
มีซ้ำไหม ซ้ำน้องเขาประท้วงว่าซ้ำอะไรซ้ำ ยาเคซ้ำเหรอซ้ำเหรอ ซ้ำ อ่ะซ้ำเดี๋ยวมีใครที่คิดว่าไม่ซ้ำสิบประเภทบ้างอ่ะน้องรับรางวัลก่อนเยี่ยมมากเลยเก่งมากคนนี้ปรบมือปรบมือปรบมือสุดยอดสุดยอดมีใครมั่นใจว่าสิบประเภทไม่ซ้ำเลยเดี๋ยว เอาปากกาปากกาปากกา มีไหมมีไหมใครมั่นใจสุดยอดไหม ไม่ค่อยมั่นใจอยากลองมา อันนี้ด้วยใช่ไหม มาไหม อ่าช่วยกันฟังนะว่าซ้ำหรือเปล่า ฟังหนึ่ง
ยาเค ยาอี
เฮ้ยเพิ่งจะสี่อยู่ใจเย็น อ่ายังไม่ได้ไม่ได้ไม่เป็นไร เอามาเอามาอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน อ่านี่ช่วยช่วยกันฟังไอ้ถ้าเกิดซ้ำนี่ยกมือบอกพี่ด้วยนะ
สามารถซื้อ
อ่าหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ยาป่า
ยาป่า
ก่อนตอนเป็นครูกูไม่ได้ตังค์
ยาป่าคืออะไร
ตอนนั้นแหลกๆอยู่แม่มาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ยตอนนั้นคอมกูแหลก
ยายฟัง หนึ่ง ยาอี
เอาไปเอาสามคนมา สามคนมาเลยครับมา ด้วยนะครับได้ยินเสียงนกหวีดถึงจะจับถึงสองหน้านะครับอย่า พูดตรงๆนะ เสียงนกหวีดก่อนให้คณะกรรมการเคลียร์ก่อน อ่า นี่มาเลยทีเนี้ย ไปใครบอกแม่ให้ตัดแว่นไปมาสามคน
เราเรามีนักเต้นโชว์มาแล้ว
อ่า ขอเชิญขอเชิญ คุณครูข้างๆด้วยนะคะวันนี้วันเดียวค่ะ
อย่าอย่ามาด้านหน้าเวทีเกิน
เอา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  อ่าทุกคนตามตามนักเต้นตามนักเต้นเร็ว
เต้นให้ถูกนะครับเต้นให้ถูกเพลงไหน เพราะมันยังหายไป
แต่เช้าจะโทรไม่โทรดีให้โทรแกก็ยังต้องการ เพราะว่ามันเธอแต่ยังไม่เทินโต อยู่ตัวโตและใจแค่น้อยหนึ่งก็รู้ต้องอู้จะได้ก็รู้ว่าต้องบอกอายเป็นหรืออายต้องไป เมื่อฮักก็เลยต้องโทรต้องโทรสักคำหนึ่งให้เธอรับรู้ว่ามันคิดถึงมาก อู้ได้ก็มีเวลาพอไหม อู้เรื่องใจน้องก็กลัวจะรบกวนนะ อู้ได้ก็แค่ได้บอกว่าฮัก กลัวว่ามันลำบากหัวใจจะเก็บเอาไว้ยังข้าวว่าลง
อ่าตอนนี้แจกเพชรดีกรีอีกแล้วครับ อ่ะโอ้